ผมสวยสุขภาพดีด้วยน้ำซาวข้าวโรสฮิปสูตรอินเตอร์แบบไทยๆตามไปดูกันค่ะ อยากมีผมสวยสุขภาพดีมีน้ำหนัก ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผม
วันนี้นะคะกิกกี้มีสูตรหมักผมนะคะ น้ำซาวข้าวโรสฮิปนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือหมักได้ที่แล้ว 7 วันนะคะ กิกกี้หมักแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ อยากบอกว่ากลิ่นออกโรสฮิปหอมหวาน หอมหอมหวานหวานนะคะ เพื่อนๆออกเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีรสอะไรนะคะ ไม่ได้ชิมแต่ว่ากลิ่นเขาเป็นแบบนั้นค่ะ ได้น้ำมาแบบนี้เราก็เทเอา <laughs> เฉพาะน้ำโรสฮิปนะคะ แล้วเราก็เอาผมที่ยังไม่สระนะคะ เพื่อนๆเอามาหมักกับน้ำซาวข้าวโรสฮิปอันนี้นะคะ หรือว่าน้ำซาวข้าว ผลของกุหลาบนะคะ เรามาดูวิธีการใช้ก่อนนะคะ ก็คือนำผมที่ยังไม่ได้สระนะคะ เอามาชโลมน้ำโรสฮิปน้ำซาวข้าวโรสฮิปอันนี้นะคะ หรือว่าใครจะใช้สเปรย์ฉีดเอาก็ได้แต่สไตล์กิกกี้ต้อง แบบนี้ค่ะทุกคน นะคะ ก็พรมให้ทั่วนะคะ ตั้งแต่ข้างบนหนังศีรษะลงไปเลยนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ก็ชโลมให้ทั่วนะคะ ใครมีที่คลุมผมนะคะ ก็เอามาคลุมไว้นะคะ แล้วก็หมักไว้ 20-30 นาทีนะคะ แล้วก็ไปสระผมออกด้วยแชมพู แล้วก็ครีมนวดผมตามปกติได้เลยค่ะ ในช่วงที่รอการหมักผมนี้ ก็ไปดูวิธีการทำง่ายๆกันได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ อย่าลืมฝากเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจ KKD กีกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไว้ให้คนที่เรารักได้บำรุงผมสูตรธรรมชาติด้วยนะคะ เพื่อนๆ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ
วิธีการทำนะคะ อันดับแรกเราไปเก็บโรสฮิปกันเลยค่ะ โรสฮิปก็คือผลกุหลาบนะคะ นี่คือกุหลาบป่านะคะ ที่กิกกี้ไปเก็บมานะคะ ที่เกิดข้างทางค่ะ ที่ประเทศอังกฤษเยอะมากค่ะทุกคน กิกกี้ไปทำชาด้วยนะคะ อ้าวต่อไปคือเตรียมข้าวสารค่ะ นั้นก็คือข้าวอะไรก็ได้นะคะ เอามาล้างทำความสะอาดน้ำแรกเททิ้งนะคะ น้ำที่2เราก็มาล้างขยี้เบาๆนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำหรือจะแช่ไว้ 30 นาทีหรือข้ามคืนแล้วกรองเอาน้ำมาใช้ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาน้ำซาวข้าวที่ได้นะคะ ไปต้ม กับผลกุหลาบป่าของเรานะคะ หรือ rose hip นั่นเองค่ะนำไปต้มจนเดือดนะคะทุกคน อย่าสงสัยว่าต้มกี่นาทีค่ะ 20-30 นาทีค่ะ ให้มันเดือดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็หรี่ไฟลงให้มันตุ๋นค่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำลดลงสักนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ อย่าลืมช้อนฟองออกด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้มไปแบบนี้นะคะ กิกกี้ก็จะเปิดไฟให้ต่ำถึงกลางนะคะ ให้เขาตุ๋นลงไปให้น้ำลดลงไปนิดหน่อยค่ะ เราก็จะได้น้ำซาวข้าวโรสฮิปที่เข้มข้นขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไป พักให้เย็นนะคะ ไปเทใส่ขวดโหลปิดฝานะคะ พักไว้ 3-7 วันนะคะ หมักไว้ 3-7 วัน แนะนำเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ หลังจากที่กิกกี้หมักตอนต้นคลิปนะคะ ก็มาสระผมออกด้วยแชมพูนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยครีมนวดผม แต่กิกกี้ไม่ตามครีมนวดผมค่ะ เท่านี้ แล้วกิกกี้ก็ไปเป่าผมให้แห้งนะคะ เท่านี้เราก็จะได้สูตรน้ำซาวข้าวธรรมชาติบำรุงผม